เอาดีเข้าตัว ยกเอาชั่วให้เอาความไม่ดีให้ลุงนะ มาปกป้องลุงตรงไหนผมถามหน่อย นะ คือผมถามหน่อยดิหมาดำ เคยถามลุงบ้างป่ะ โทรหาลุงบ่อยๆเคยถามลุงบ้างป่ะ คือบอกเลยนะ FC ลุงอ่ะไม่เอาแล้วไม่ต้องมาเอ้ยอย่างงู้นอย่างนี้ใครเอาบ้างเนี่ยถามหน่อย นะ เขาไม่เอาแล้ว เรื่องลุงเรื่องหนึ่ง นะหมาดำ จะมาพูดว่าปกป้องลุงหวังดีกับลุงอันนั้นเรื่องหนึ่ง ปกป้องจริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์หวังดีจริงหรือเปล่าต้องพิสูจน์แต่ที่แน่ๆเนี่ยหมาดำหลอก FC นะ บอกสิว่าไอ้ธนันใส่ร้าย นะ บอกสิ บอกที่คนอย่างธนันเนี่ยใส่ร้ายพูดหน่อย หมาดำ แม่มีใครมาเมื่อกี้ สงสัยเป็นพวกไอ้ เขาเรียกอะไรนะ พวกติ่งอ่ะ พวกติ่งนี่หมาดำนะ โอ้โหพอนั้นปุ๊บจะฟ้องสุเทพ เดี๋ยวก็จ้างทนายฟรีหรอกนะ ไปถาม FC นี่ FC เขายังเอาอยู่ไหมหมาดำ นะเรื่องลุงคือมึงสำหรับหมาดำนี่เยอะมาก นะ อ๋อคือของแท้คนสวย นะฟังไว้หน้าทองมึงฟังไว้ นะมึงไม่ต้องมา บอกเลยมึงมาผิดช่อง มึงไปช่องอื่นเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ค่ะจะเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ช่องกูไม่ได้ ช่องผมช่องนั้นชัดเจนไม่เอาแล้วคือไม่เอาคือกู ผมบอกตรง FC เอาไม่ได้ถ้ามีมันก็ต้องไม่มีผมอ่ะเอาจริงถ้าสมมติมันบอกมันกลับมา ใครเป็นอนุญาตมันกลับมาผมก็ไม่เอาแล้วไม่มีมันนี่ เล่นมาซะขนาดนี้มันกลับมามันก็มาเอาคืนนี่ครับ ถูกต้องไหมเรานี่พูดปากเปียกปากแฉะ มันมีดีตรงไหนถามหน่อย ปกป้องลุงตรงไหนนะไม่เคยว่าลุงตรงไหนถามหน่อยดิ โอ้ เรื่องหนึ่ง อย่าเอาเรื่องลุงมาอ้างพูดเรื่องอื่นบ้าง โกหกลุงเปล่า หมาดำโกหกลุงไหม โกหก FC ไหม เอาเรื่องนี้ดีกว่า คนเราเนี่ยเริ่มต้นจากการโกหก เขาเรียกว่าติดกระดุมผิดเม็ดหมาดำก็พูดอยู่บ่อยๆอุ้ยหนาวเดี๋ยวก่อนเปิดแอร์เปิดพัดลมอีก หมาดำก็พูดอยู่บ่อยๆ นะ ติดกระดุมผิดเม็ดหมาดำไม่ได้เคยดูตัวเองเลย หมาดำดูตัวเองบ้างหรือยัง ตัวเองเริ่มต้นจากการโกหก พี่น้องครับพี่น้องประชาชนครับ นี่ต้องพูดบ้าง พี่น้องประชาชนครับ นะ เราอายุป่านนี้แล้ว หมาดำนึกว่าพวกผมเป็นเด็กเหรอครับ หมาดำนึกว่า FC ลุงเป็นเด็กหรือหมาดำนึกว่า FC ลุงโง่เหรอครับ หมาดำหนึ่งพูดออกมาได้ นะนึกว่า FC ลุงเขาโง่เหรอครับผมถามหน่อยสิฮะ FC ลุงเขาไม่ได้โง่ เขาไม่ใช่เด็กๆคุณเริ่มต้นมาจากการโกหก นะครับโกงกับโกหกเนี่ยไปดูตำราได้เลยนะไปดูตำราได้เลยนะ สวัสดีครับพี่จุ้ม
สวัสดีค่ะ เรือนะคะ
ครับ ไม่เป็นไรครับกำลังไลฟ์อยู่ <laughs> ครับครับ นะ หมาดำ นะหมาดำ หมาดำเริ่มต้นจากการโกหกไปดูตำรา โกงกับโกหกโกหกร้ายกว่า นะ เราเริ่มต้นผิด หมาดำไม่ได้โกหกแต่ FC หมาดำโกหกลุงด้วยสวัสดีครับมาลสี หมาดำโกหกลุงด้วย ถูกต้องไหมหมาดำ นะ ยังจะส่งสมุนมา นั่นอะไรเขา โธ่ พอแล้วมันจบแล้วหมาดำ นะมันจบแล้ว คุณนิสาบอกว่าพวกเราเต็มใจแล้วรักที่ยืนเคียงข้างลุงพลและป้าแตน มันอยากกลับมานะ สวัสดีคุณนั้นเรากิ๊บเก๋นะมีสองเครื่องข้างลุงป้านะคะโอเคครับ นะ FC ทำไมมันถึงส่งนี่มันส่งสมุนมาเยอะละแบบเนี้ยลักษณะแบบเนี้ยเห็นป่ะ ด่าสุเทพนะ เอามาส่งมาอวยหมาดำ เพราะอะไรครับ เพราะไม่มีจะกินแล้วครับ FC อวดเก่งไง คานมานี่มึงคานมากราบตีนกูนี่เอ้ยกูไม่ต้องมากราบหรอกกูไม่ยุ่งกับมึงดีกว่า ไปไหนก็ไปซะกูบอกไว้ให้นะ ตรงนี้ไม่มีที่ยืนสำหรับคนที่ไม่รักลุงพล ชัดเจนไหม พอพวกกูอวยมึงบอกว่าชั่วคนอวยคือคนชั่ว มึงสนับสนุนในกาก นะ คือหมาดำนะพี่จะบอกให้น้องพูดดีๆเนี่ยแหละ พี่จะบอกให้นะ หมาดำมันหนักกว่าไอ้กาก นี่เรื่องจริง ไอ้กากไม่รู้ไอ้กากมันยังความชัดเจนมันยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ มันก็ด่าลุงชัดเจนอันนั้นน่ะแต่หมาดำเนี่ยเข้าข่ายต้มตุ๋น นะ หมาดำเข้าข่ายต้มตุ๋น หลอกลวงอ่ะ พอหมาดำไม่มีทางไป แม้แต่มาม่าก็ไม่มีกิน นะ แม้แต่มาม่าก็ ไม่จะกินแล้วทำไมจะกลับมาเหรอส่งสมุนออกมาบอกเนี่ยเลย นะ ผมบอกเลย FC มีหมาดำไม่มีธนันบอกตรงๆจริงๆใครไปล่ามันกลับมานี่จบเลยผมเลิกทำ YouTube สายลุงพลทันทีเลยไม่ด่าใครด้วย ก็ด่ามาซะขนาดนี้แฉมาซะขนาดนี้ยังมีคนไปล่ามันกลับมาเนี่ยผมก็ไม่เอาด้วยแล้ว นะจริงๆ โอ้ ด่ากูมึงไม่ด่าลุงก็จริงแต่มึงโกหกลุง มึงจะเอาเรื่องอะไรล่ะที่หมาดำโกหกลุงอ่ะจะเอาเรื่องอะไร ลุงก็ไม่เอาหรอกลุงก็ไม่เอาด้วยลุงก็ไม่เอาแล้ว ผมออกมาพูดขนาดนี้ลุงก็ไม่เอาแล้ว ไม่มีใครไปเอามันมา มันส่งสมุนมัน เที่ยวไปคอมเมนต์ในช่องต่างๆเมื่อกี้ก็มาช่องผม ว่าหมาดำอะไรเขาอยู่ข้างอกคืออวยลุงอะเริ่มจะอวยลุงแล้วอยากจะกลับมา FC อยากจะกลับมาเก่งไงเก่งนะเก่งหนา ฮะเก่งนะเก่งหนาเนี่ย ไหนใครก็กลัวมึง ใครก็กลัวมึงกันไม่มีจะกินแล้วดิ มันจะมีอะไรครับคนที่อยู่กับมันเนี่ยก็ไม่มีเงิน นะ มันก็ไม่มีเงินลุงก็ไม่เอาหรอกครับไม่ต้องไปพูดถึงเลย มันเข้ามาเนี่ยมันเข้ามามันก็เข้ามาผิด เข้ามาสตาร์ทก็โกหก โกหกคนอื่นโกหกกระทั่งลุง ดีที่ลุง คือลุงเขารู้ก่อน นี่ ลักษณะแบบนี้อยากกลับส่งสมุนไปทุกช่องดูท่าแล้วถ้าเป็นทรงนี้ ไปเจอที่ไหนช่วยตำเพิดมันหน่อยนะพวกสมุนมันเนี่ยนะ ไม่ได้ด่าลุงหมาดำไม่ได้ว่าอะไรลุงหมาดำช่วยลุงไปทวงบุญคุณลุงอีกมึงช่วยอะไรลุง หมาดำครับ หมาดำช่วยอะไรลุง หมาดำไปช่วยตรงไหน ลุงก็ไปเรียกหมาดำมาช่วยไหม หรือหมาดำเสือกเข้ามาเองฮะหมาดำ ลุงเขาไปเรียกมึงมาเหรอ ไอ้ข้างไอ้กาข้างหมาดำเนี่ยมึงไปทวงบุญคุณเขาเนี่ยเขาเรียกมึงมาไหมมึงเริ่มเอาจุดเริ่มต้นพวกมึงก่อนดีกว่า เอาจุดเริ่มต้นพวกมึงก่อน โอ้โหมันตรงไหนมันมาฟังคลิปผมเมื่อเช้า โอ้โหไอ้ธนานแม่งตัดทางทำมาหากินกูใหญ่เลยนะ สมุนมาน่ะแสง จานบอกว่า ไปเม้นช่องเอเชียว่า FC มีเจ้าของเหรอ <laughs> มันไปทุกช่อง มันรู้ครับมันปลอมตัวไปแหละพวกอีกกลุ่มมีพิษสมัยกลุ่มไอ้นุกูลอะไรพวกนั้น เพราะมันรู้ว่าหมาดำเนี่ย ถ้าไม่อยู่สายลุงพลแล้วเนี่ย เสร็จ ไอ้กากก็ช่วยอะไรมันไม่ได้ นะ ลุงป้าเขารู้มานานแล้ว FC รู้มาก่อนพวกเราอีก ก็เหมือนคือหน้ากากขาวพูดอ่ะเอาหน้ากากขาวเริ่มต้นจากหน้ากากขาวเนี่ยนึกว่าลุงป้าเขาไม่รู้หรอครับ แต่รู้แหละพูดไม่ได้ พูดมาก็มีสภาพเหมือนหน้ากากขาวเห็นไหมล่ะ ขนาดไม่ไปต้อนรับ กิ๊กมันอะ ลุงป้าไม่ออกไปต้อนรับกิ๊กมัน FC ยังว่าเลย ถูกต้องไหม กิ๊กอีหมาดำมาใครก็นึกเอาเองไม่อยากเอ่ยชื่อเดี๋ยวจะไปนั่งร้องห่มร้องไห้อีก นะ ลุงป้าไม่ออกไปต้อนรับ FC ยังไปถล่มลุงป้าเลย ลุงป้าเขารู้มานานแล้วเรื่องอีหมาดำเนี่ยมึงรู้ตัวไว้ด้วย ทำไมเขาถึงไม่ไอ้นี่ เขาไม่เอาอะไรกับมึงเลย นะ มึงอย่าออกมาเอาไม่ต้องส่งสมุนไปป่วนทุกช่องคือมาห้องกูเนี่ยผิด บล็อก คำเดียวสั้นๆ บล็อก นะ มึงไม่ต้องมาบอกเฮ้ยอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเขาดีอย่างงู้น กูจะบอกไว้ให้นะ ทุกคนจงฟังธนันไว้ยูทูบเบอร์ทุกคนจงฟังไว้เลย ลุงไม่ได้ไปเรียกร้องให้ใครมาช่วยหรือปกป้อง อย่าไปแอบอ้าง อย่าเอาไปพูดแอบอ้างธนันไม่เคยพูดนะ FC ธนันคนหนึ่งแหละที่ไม่กล้าพูดว่าธนันมาปกป้องลุง เขาไม่ได้เรียกร้องเรา ผมพูดอยู่คำเดียวว่าผมเป็น FC ลุง ผมมาพูดในฐานะ FC เป็น FC ที่ มีช่อง YouTube แล้วขึ้นมาพูด นะ ใครก็อย่าไปพูดแบบนี้เพราะลุงไม่เคยเรียกร้องใครให้มาปกป้อง คนที่ช่วยลุงได้คือทนายเท่านั้น พวกคนพวกมึงไอ้หมาดำไอ้ด่างไม่ว่าใครฝั่งนู้นนี่ความภาวนาว่ามาปกป้องลุง ไม่มีใครเรียกร้อง มึงอย่ามาทวงบุญคุณ มึงยิ่งทวงบุญคุณมึงยิ่งเสียหายนะ มึงยิ่งทวงบุญคุณมึงยิ่งเสียหาย เขาเรียกร้องมึงเหรอ ไอ้ด่างเขาเรียกร้องมึงเหรอไอ้หมาดำลุงก็โทรไปเรียกมาเลยเหรอด่างไอ้ด่างด่างด่างช่วยมาปกป้องหน่อย ช่วยลุงหน่อย ถูกต้องคุณมะลิ ไม่ได้มาปกป้องแถมมาทำลาย แผนมึงไม่สำเร็จเลยจะคานเข่ามาหาลุงสวัสดีคุณจันปารีสครับ แผนมึงไม่สำเร็จไง มึงก็เลยจะคานเข่าเข้ามาหาลุง รีบโส่งสมุนไปทั่วเลย นักข่าว นี่นะ เขาไม่เอามึงหรอกกูจะบอกไว้ให้ มึงไม่ได้แค่ โกหกอย่างเดียวมึงยังต้มตุ๋น FC หมาดำมึงหนักมาก เรื่อง ไอ้กากเนี่ยมันก็ยังแค่จัดโปรขายของ โทรขอแม่มันเอาอย่างนั้นก็ยังพูดถึงมันก็ เอาน่ะมันก็พื้นๆแต่มึงเนี่ย สร้างเรื่องนิทานในซอขึ้นมา ตอแหลโกหก FC หลอกลวงเอาเงินเขามึงไปฟ้องกูหน่อยดิ ฟ้องดิว่ากูด่ามึงเนี่ย ไปดิไป เนอจะด่าไม่ให้ตายคาเตียงเลยมึง นะ มึงหนักกว่าไอ้กากกูจะบอกให้ ไอ้กากเนี่ยมันยังขายของอ่ะผมถือว่ามีของมาแลก ไปขอแม่มันก็เรื่องของมันนะนั่นน่ะมันโทรขอมันไม่เคยมาออกประกาศหน้าช่องนะ ช่วยผมหน่อยครับบริจาคช่วยผมหน่อย อย่างน้อยมันก็ยังไม่ทุเรศเหมือนมึง ไอ้หมาดำ มึงมันจะเลวถึงมันจะไม่ดีก็แล้วแต่ ยังอยากจะกลับมาอีกเหรอมึงหน้าด้านขนาดนั้นเลยเหรอ เอา400ท่านกดไลค์ด้วยครับนะเป็น